อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พบกับผมนะครับ คุณครูมัสลันนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งคาบนี้เป็นคาบแรกนะครับ ในเทอมที่สองนี้ ในเทอมที่สองนี้เราจะเริ่ม เรียนในหน่วยที่สี่นะครับ ในหน่วยที่สี่ นะครับ เกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องงานช่างนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนไปแล้วก็ สามารถที่จะนำความรู้ไปปรับใช้ที่บ้านได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าในบทเรียนของเรานะครับ ให้นักเรียนลองดู นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในในภาพนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนลอง อ จัดกลุ่มเครื่องมือช่างต่อไปนี้นะครับ ตามการใช้งานว่า แต่ละอุปกรณ์นั้นอยู่ใน เครื่องมือประเภทไหนนะครับ ที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งก็คือเครื่องมือสำหรับวัด ข้อที่สอง เครื่องมือสำหรับตอก ข้อที่สาม เครื่องมือสำหรับไขและก็ขัน ข้อที่สี่ เครื่องมือสำหรับเจาะ ข้อที่ห้า เครื่องมือสำหรับตัดและก็ผ่า และข้อที่หก เครื่องมือสำหรับจัดและก็ยึดนะครับ อ่ามันมีในรูปจะมีคัตเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มีคัตเตอร์ มีใบไม้บรรทัด สว่านไฟฟ้า ไขควง ค้อนยาง ตลับเม็ด คีมปากแบน ประแจเลื่อน ฉากตาย และก็เลื่อย อ่ะ ลองนักเรียน จัดกลุ่มดูนะครับ ว่าอุปกรณ์แต่ละประเภทนี้ อยู่ในกลุ่มไหนบ้างนะครับ ให้เวลาหนึ่งนาทีครับ ลองดูนะครับว่าแต่ละประเภทนี้อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ในจำพวกไหน เช่นสว่านไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในไหน อ่า อยู่ในสำหรับวัดไหม โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมก่อนที่เราจะ เข้าไปสู่ในบทเรียนของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องงานช่างนะครับ อ่าลองดูนะครับว่าตรงตามที่เราคิดไหม คัตเตอร์ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับตัดและก็ผ่านะครับ ไม้บรรทัดก็จะเป็น เครื่องมือสำหรับวัดนะครับ สว่านไฟฟ้าเป็นเครื่องมือสำหรับเจาะ ไขควงเป็นเครื่องมือสำหรับไขและก็ขันนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ค้อนยางนะครับสำหรับตอกนะครับ ตลับเม็ดอ่าเครื่องมือใช้สำหรับวัดนะครับ คีมปากแบนนะครับ เครื่องมือใช้สำหรับอะไรครับ จับยึดนะครับ ประแจเลื่อนนะครับเป็นเครื่องมือสำหรับไขและก็ขันนะครับ ฉากตายนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับวัดนะครับ สุดท้ายเลื่อยนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับตัดและก็ผ่านะครับ อันนี้อุปกรณ์งานช่างนะครับต่างๆ ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทได้นะครับ โอเค งานช่างคืออะไรครับ งานช่าง งานช่างก็เป็นงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาซ่อมแซมนะครับ สร้างประกอบของใช้ด้วยตนเอง หรือว่าสร้างสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆขึ้นมา โดยใช้เครื่องมือได้ถูกต้อง พร้อมทั้งดูแลรักษาได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ ซึ่งจะทำให้อายุการใช้งานของเครื่องมือเรานั้นใช้งานได้นานยิ่งขึ้น และก็มีของใช้ชิ้นใหม่ที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ ถ้าเราเป็นเป็นช่างนะครับงานช่างมีอะไรบ้างครับ เช่น การซ่อมท่อประปา การแกะสลักไม้ การประกอบพัดลม อันนี้ที่บ้านเราทำได้ การซ่อมแซมเก้าอี้ อันนี้ทำได้เลยที่บ้านที่โรงเรียนนะครับ การซ่อมแซมไม้กวาดขนไก่ การซ่อมผ้า การซ่อมฝาหม้อหุงข้าวนะครับ อันนี้ซึ่งเราสามารถทำได้ที่บ้านเรานะครับโอเค เรามาดูหลักการปฏิบัติและก็การป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานช่างมีอะไรบ้างนะครับ การทำงานช่างนะครับ ควรทำด้วยความระมัดระวัง เพราะหากทำด้วยความไม่รู้ หรือว่ามีความประมาทนะครับ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หลักปฏิบัติและก็การป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานช่างมีอะไรบ้างนั้นลองไปดูกันนะครับ อ่า ถ้าเป็นงานบุคคลตัวเรานะครับ สำหรับตัวเรานะครับ อ่า ต้องแต่งกายให้รัดกุมนะครับ สวมเครื่องป้องป้องกันอันตราย มีสภาพร่างกายที่พร้อมทำงานนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของความปลอดภัย ทำงานตามแผนที่กำหนดนะครับ ในส่วนของเครื่องมือและก็วัสดุอุปกรณ์นะครับ เราต้องใช้เครื่องมือและก็วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ชำรุดนะครับ ใช้เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ถูกประเภท จัดเก็บเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบและก็ถูกวิธีนะครับ สุดท้ายระบบการทำงานนะครับ เวลาเราทำงานเราต้องมีการวางแผนการทำงานไว้เป็นอย่างดี ทำงานด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็ทำงานตามขั้นตอน จัดพื้นที่ทำงานให้เหมาะสมและก็ปลอดภัยนะครับ เสริมนิดนึงนะครับ เครื่องมือช่างบางชนิดเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับ เช่นสว่านไฟฟ้าเหล็กแหลม เพราะฉะนั้น เวลาเราทำงานจึงควรอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ นะครับ ให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ เวลาเรา จะซ่อมจะอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับไฟฟ้า โอเค ต่อไปการติดตั้งประกอบของใช้ภายในบ้านนะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านบางชิ้นนะครับ เช่นชั้น ชั้นวางของตู้เตียง พัดลมนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วอาจมีขนาดใหญ่ทำให้ไม่สามารถที่จะขนย้ายได้นะครับ หากนำมาประกอบหรือติดตั้ง ที่บ้านเอง ผู้ประกอบการก็จะต้องมีความรู้ ผู้ประกอบก็จะต้องมีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเครื่องมือ และก็วัสดุอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ แล้วก็มีทักษะในการทำงานช่างด้วยนะครับ เช่น ทักษะในการทำงาน ในการตัด ในการเจาะต่างๆนะครับ นะครับลองดูนะครับ หลักการในการติดตั้งและก็ประกอบอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านนั้นมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ศึกษาวิธีและการติดตั้งและก็การ ศึกษาวิธีการติดตั้งและประกอบจากคู่มือด้วยนะครับ ก่อนเราซื้ออุปกรณ์มาซื้อ เครื่องใช้มานะครับ เราเวลาก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยเราก็ควรศึกษาดูก่อนนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง สอง จัดเตรียมเครื่องมือให้เหมาะสมกับงาน สาม วางแผนการติดตั้งและก็ประกอบด้วยความรอบคอบนะครับ สี่ แต่งกายให้เหมาะสมและก็รัดกุม ห้า ทดสอบการทำงานก่อนนำไปใช้จริง หก รีบแก้ไขหากเกิดข้อบกพร่อง เช่น เปลี่ยนสินค้ากับตัวแทนจำหน่ายนะครับ เจ็ด หมั่นดูแลและก็บำรุงรักษาเครื่องมือช่างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้ง และก็ประกอบของใช้ภายในบ้านมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องมือที่ใช้สำหรับวัดมีอะไรบ้าง ดูไม้บรรทัด ตลับเมตร ฉากตาย อ่า อย่างตัวอย่างก่อนที่เราจะเรียนเมื่อกี้นะครับ เครื่องมือสำหรับตอก มีค้อน มีค้อนหัวกลม มีค้อนยางอะไรเนี้ยนะครับ เครื่องมือสำหรับไขและก็ขัน มีประแจ ประแจก็มีหลายชนิดด้วยกันนะครับ มีไขควง เครื่องมือสำหรับเจาะนะครับ สว่านไฟฟ้า สว่าน ข้อเสือ อันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะใช้สว่านไฟฟ้ากันแล้วนะครับ เครื่องมือสำหรับตัดและก็ผ่านะครับ มีด เลื่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือสำหรับจับยึดนะครับ คีมปากแบน คีม ปากเลื่อนนะครับ คีมล็อกอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งของใช้ภายในบ้านนะครับ ซึ่งถ้าบ้านใครมีก็ก็ดีนะครับ นี้ตัวอย่างการติดตั้งและก็ประกอบของใช้ภายในบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับการประกอบพัดลมนะครับ ซึ่ง คิดว่าทุกบ้านนะครับ ที่บ้านของนักเรียนก็น่าจะมีนะครับ ถ้ามีพัดลมแล้วเราซื้อมาเราเขาจะไม่ประกอบให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาประกอบเองนะครับ หรือว่าบางร้านก็ประกอบให้ก็แล้วแต่นะครับ พอเรามาใช้งานสักพักมันก็เกิดความสกปรกนะครับในส่วนของใบพัด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดมาทำความสะอาด แล้วก็ประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการประกอบ นะครับ ขั้นตอนการประกอบพัดลมนะครับ หนึ่ง เราต้องเตรียมส่วนประกอบของพัดลมก่อนนะครับ ว่า มีอะไรบ้างส่วนประกอบของพัดลมนะครับ เตรียมฐานพัดลมที่มีมอเตอร์ พร้อมตั้งพร้อมขาตั้งนะครับที่มีสวิตช์เพื่อเตรียมประกอบ แล้วนำตะแกรง แล้วนำตะแกรงหลังนะครับมาติดตั้งกับขั้วมอเตอร์ ตรงกะโหลก หน้าพัดลมนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนำตัวล็อกตะแกรง นำนำตัวล็อกตะแกรงหลังนะครับตัวนี้นะครับ มาหมุนยึดตะแกรงหลังให้แน่น โดยหมุนยึด ไปทางขวาหรือว่า ตามทวนเข็มนาฬิกานะครับ ข้างในนี้นะครับ เอาตะแกรงมาใส่ปุ๊บ แล้วก็เอาที่ยึดมาใส่ตรงนี้นะครับ สอง การประกอบใบพัดนะครับนำใบพัด มาใส่ตรงแกนมอเตอร์ตรงนี้นะครับนำใบพัดมาใส่ตรงแกนมอเตอร์นะครับ โดยให้รอบ บาก หลังใบพัดนะครับ มันจะมีรอบบากอยู่นะครับ รอยบากอยู่นะครับ หลังใบพัด ให้ตรงกับสลักนะครับ แล้วก็ชิดกับสลักแกนพัดลมนะครับ จากนั้นนำฝาครอบใบพัด มาขันให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้แน่นเลยนะครับ โดยหมุนไปทางซ้ายหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับ ต่อไป สาม ประกอบตะแกรงพัดลมหน้า เมื่อกี้ตะแกรงหลังนะครับ นำตะแกรงหน้ามาประกบกับตะแกรงหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยให้รอยบากตรงร่องนะครับ ตรงนี้มันจะมีรอยบากอยู่ ตะแกรงหน้าอยู่ด้านบนนะครับ และก็เกี่ยวกับลวดตะแกรงหลัง มันจะมีที่ยึดอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตโลโก้ของพัดลมนะครับ ต้องตั้งอยู่ในแนวที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็ล็อกให้เข้าที่แล้วใส่คลิปล็อกขอบตะแกรงตรงนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สี่ ตรวจสอบก่อนนำไปใช้นะครับ ตรวจสอบว่าความเรียบร้อยของส่วนประกอบต่างๆ ว่าเราประกอบเรียบร้อยหรือยัง แน่นหรือยังนะครับ แล้วจึงนำปลั๊กพัดลมนะครับ เสียบกับเต้าเสียบไฟฟ้า แล้วก็กดสวิตช์เพื่อให้พัดลมทำงาน จากนั้นทดสอบความเร็วโดยการกดสวิตช์ตามหมายเลขนะครับ มันจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะครับ ความเร็ว เมื่อพัดลมทำงานปกติจึงนำไปใช้งานต่อไป โอเค นะครับ อันนี้เป็น เป็นขั้นตอนในการประกอบพัดลมเมื่อเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ ซึ่งเวลาเราจะนำไปทำความสะอาดก็เช่นกันนะครับ ก็ถอดเสร็จแล้วก็นำมาประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะใช้จริงก็ทดสอบก่อน นะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ในวันนี้คุณครูก็ มีงานให้พวกเรานะครับ เมื่อเราเราเรียนจบแล้วนะครับ ใบงานที่สี่ ใบงานหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการประกอบพัดลมเมื่อกี้ที่เราเรียนว่ามีอะไรบ้าง ต้องประกอบอย่างไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้นักเรียนเขียนมา เขียนลงในสมุดนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ห้อง โดยคุณครูจะทำอัลบั้มไว้นะครับ ให้นักเรียน แทรกแทรกรูปที่เราถ่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบงานของเราลงในอัลบั้ม วิชาการงานอาชีพนะครับ โอเคนะครับ วันนี้วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เป็น คาบแรกนะครับ ก็ฝากผู้ปกครองและก็นักเรียนทำใบงานนะครับให้เสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์ห้องด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์